เอามานี่ดู
สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับทองดำอีกตามเคยเนาะมื้อนี้ทองดำสิชวนท่านผู้ชมมาเฮ็ดซุปผักกิน
เอาขึ้นมา
มาเก็บแหนงของอันผักกาดซอมเนาะแหนงน้อยๆแบบนี้ คือเด็ดยอดมันไปขายเบิดแล้วก็อันหดน้ำไว้แล้วก็เก็บได้ยอดแบบนี้เนาะเราก็สิเอาไปเฮ็ดซุปกินมื้อนี้ แล้วก็เอาผักอันนอกใส่ไปได้หน่อยนึงผักนอกอันนี้ทองดำเอามานะต้นน้อยๆเอามาแต่ยโสเนาะนึกว่ามันสิบ่ขึ้นพอเอามาปลูกแล้วอันนี้ติดเสยแล้วก็สิเด็ดเอาแต่อันไหลแล้วก็เอาใบมันเนาะส่วนอันนั้นก็สิเอาไว้เฮ็ดแนวได้ทองดำสิเอาหมากมันไว้แล้วก็เพื่อให้มันเกิดอีกเนาะปีหน้า นี่ก็เก็บเอาใบมัน งามงามมีแต่ลายงามๆแล้วก็เอาผักชีลาวใส่หน่อยนึงผักชีลาวทองดำเนาะอันนี้กินบ่ทันมันก็เลยสิแก่เป็นดอกแล้วก็สิลิเอาแต่ใบมันเนาะบ่ใส่หลายผักชีลาวอะใส่แนวละน้อยเนาะใส่อันดอกผักหลายๆแล้วนี้เราก็มาล้างก่อนเนาะล้างผักให้สะอาดก็ล้างรวมกันเลยมีผักนอกผักชีคือเฮ็ดซุปผักนี่นะก็แล้วแต่เนาะเราสิใส่ผักอิหยังก็ได้บ่จำเป็นเอาผักอย่างเดียวก็ได้หรือว่าผักหลายๆก็อย่างก็ได้เนาะอันนี้ก็ทองดำก็มี3อย่างผักมื้อนี้ก็ใส่ลงล้างไปล้างให้สะอาดเนาะสัก2-3น้ำมื้อนี้หมู่ทองดำพักเวียกเนาะก็สิเฮ็ดซุปแล้วก็สิไปกินอยู่สวนพุ่นฉลองเถียงนาพอดีอันพ่อเพิ่นไปเฮ็ดเถียงนาให้อยู่สวนเนาะแล้วก็เราก็มีบ่อนพักบ่อนเสาอะไรหั้นนะก็เลยสิไปกินข้าวอยู่เถียงมื้อนี้ซุปผักนี่อันมักหลายเนาะแบบอันคนบ้านเฮาหรือว่าไผมักบ่ฮู้ทองดำก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าสำหรับทองดำทองดำว่าทองดำมักซุปผักแบบว่าเฮ็ดกินตลอดหั้นนะเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ว่าเฮ็ดดุล้างให้สะอาดเลยเนาะไล่อันหยังก็ดอกอันน้อยๆมันมีแต่อันอ่อนๆพอล้างได้แล้วเราก็เอามาต้มบัดนี้ข้างหม้อเนาะก็ใส่น้ำลงไปเลย หม้อฟดก็ใส่ผักลงไปต้มเนาะ คือก่อนหน้านี้ทองดำก็เฮ็ดหลายๆคลิปเลยล่ะคลิปซุปผักนะ ก็คือมื้อนี้ก็มาเฮ็ดอีกรอบนึง คือเอาแต่อันดอกผักเนาะมาเฮ็ดซุป แล้วเราก็คนให้มันท่วมแบบนี้ไปเลย แล้วก็ที่ใส่ซุปผักนี่ก็มีอันหอมแดง หอมบัว มีหอมแดง แล้วก็กระเทียม หมากเผ็ด ขิงเนาะ ก็มีหมากงา ผักเราก็สุกแล้วก็เอาออกได้เลย เอาออกพักไว้ก่อนเนาะ นี่ลวกสุกแล้ว อันนี้ก็เอาพักไว้ก่อน แล้วก็มาคั่วงา อันนี้งาขาวเนาะ แล้วก็อันฝั่งนี้ก็คือหอมเนาะ ทองดำต้มก่อนอยากให้มันสุกไว บ่ต้มก็ผู้ใดบ่ใส่น้ำก็คั่วเลยก็ได้เนาะ งานี่ก็คั่วให้ไฟอ่อนๆ คั่วพอหอมก็พอเนาะงา แล้วก็เราก็เอาไปตำบัดนี้ ตำเพื่อให้มันหอมเพิ่มขึ้นเนาะ คันใส่เป็นเม็ดเลยมันก็สิบ่หอม ตำแต่ว่าบ่ต้องตำมุ่นปานใด เราตำพอแบบให้มันนั่นแหลกหยาบๆจั่งซี้นะ ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ บ่ต้องเฮ็ดแหลกหลาย แล้วก็เอาผักไว้ก่อน หมากเผ็ดเราก็น้ำแห้งแล้วเนาะ หมากเผ็ดหอมแดงกระเทียม ขิง คั่วใส่นำกันเลย หรือว่าไผสิเอาไปปิ้งก็ได้เนาะ เอาไปปิ้งไปจี่ก็ได้ ใส่เตาถ่าน แต่ว่ามื้อนี้ทองดำเฮ็ดแบบเร่งรีบเนี่ยก็เลยคั่วเอา พอสุกแล้วก็เอามาตำรวมกันเลย แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง ใส่ผงนัวลงไปหน่อยนึงเนาะ แล้วก็ตำให้เข้ากัน ตำให้แหลกละเอียดเลย ประมาณนี้ก็ได้แล้ว เราก็เอาไปใส่กับผักที่เราลวกไว้เมื่อกี้นี้เนาะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกนี่ใส่ประมาณ2บ่วง หรือว่าถ้าผู้ใดบ่กินปลาแดกก็ใส่น้ำปลาเอาก็ได้เนาะ แล้วก็คนให้เข้ากันกับเครื่องปรุงของเรา คนเข้ากันดีแล้วก็เราก็มาชิมรสเบิ่ง ชิมรสชาติเบิ่งเนาะ ถ้าจางก็สามารถปรุงเพิ่มได้เนาะ เราก็ใส่อันงาลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปบ่วงหนึ่ง ถ้าผู้ใดบ่มักเค็มก็แล้วแต่รสชาติเนาะ ปรุงเอาตามที่เรามักเลย ว่าเรามักเค็มมักนัวส่ำใด แล้วก็ซาวให้เข้ากันอีกรอบ มันก็สิหอมๆงาเนาะ แล้วก็มันงา นี่ก็ได้แล้วเนาะ เราก็ใส่กล่องได้เลย อันนี้ทองดำจะเอาไปกินอยู่สวนก็เลยใส่กล่อง
เขาจะวิ่งหนีเลย
จะวิ่งหนี ผัก
สุดยอด
เยอะๆ เป็นยังไงซุปผัก
ผักก็ธรรมชาติปลูกเอง
ผักธรรมชาติปลูกเอง
เก็บมาจากหลังข้างหลัง
อ๋อแล้วไหนที่ไปทายสู้คนเนาะ
ตามทะเลเอ้าบ่มีบวงติ
เห็นไหมคุณแม่ทายทำอยู่หม่องบ้าป้าปักเหลืองเหลียงหัว
ป้าเลย
ป้าปลาข้าวเหลียงเหลียง
ทายเมื่อกี้นี่ทายตอนเก็บเนี่ยทายน้อยเดียว
กินผักกับซุปผัก
มีแต่ผักเนาะ
มีแต่ผัก เอ้าแม่ปลูกผักมา
มีแต่ผักเนาะ
ยิมจะกินอะไร
เอากล้องเข้ามาไม่ดำมาดู
อันเดียน
ขอไปหายาย
กุ้งก็ไปกินกุ้งมัน
บอกว่ากุ้งเยอะๆไม่ดำเพิ่มกุ้งตั้ง20 บาทนะ
เดี๋ยวจะตัว20 บาท
จาก
ก็บ่เพิ่มก็ได้เนาะ
เขาเก้าเขาไม่
ข้าวใหม่เป็นอย่างข้าวใหม่หนูคือ
เอาเข้าไม่คือเหลืองกว่าของเขาเออ
เหลือง หนูล้างตั้ง3-4 น้ำหมดอะ
เอาก็สิว่า
มันเป็นมุ้งสีบ่แม่
ถู จังที่เกิด
บ่แม่นดอกมันสิเอาเขาเก้าไปขะสีตี้นี่หลงหงตี้
บอกว่ามันกับกอง
ก็2 ถุงที่เอาไปสีตอนนั้นยังกินบ่หมดเลยแต่ว่าถุงนึงมันเป็น
กองไฟกองมันอยู่
ข้าวอันนาอัน
อันนี้บ่ได้ล้างเลยนี่ตักน้ำเทใส่เลย
คือกันเป็นยังขาวอยู่
เนี่ยขนาดล้างสามน้ำสี่น้ำถูแท้ถูว่ากัน
ตักน้ำเทใส่เลย
มันเป็นไปบ่ได้สิว่าเขาเกินเขาไม่นั่นเป็นไปบ่ได้
ยังเครื่อง ที่ไปสีพร้อมกันกับพ่อใหญ่หมอนที่ว่าเราเอาขึ้นรถไปสองกระสอบอะ
มันสิเป็นหยังคือสิบ่คือกัน
แต่ว่าอันยายปางแล้วก็ว่า ถุงเขาเก้าคักๆแหละถุงหนึ่งสองถุงหนึ่งระหว่างที่อยู่มียายปางว่า
เออถ้าสองถุงอะแน่นแต่ว่าถุงนึงมันเป็นข้าว
ก็หวานแหละ
เทียม
เราบ่ใส่ชูรสเราเลยเติมน้ำตาล
สวัสดีเอาข้าวโพดหวานเนาะ
ขาวๆคือเฮี้ยงก็ได้
อร่อยอร่อย
ย่ามากินเอาถุงไม่ไปสีลองมึงดู
สามพ่อลูกมันอยู่บ้าน แต่ว่ามันนิ่ม
บ่เอาเงี้ยไว้ใส่
มันก็นิ่มอยู่เด่นล่ะ
นิ่มอ่ะนิ่มอ่ะ
ถ้าเขา
นิ่มอยู่ข้าวเก้ากับนิ่มคือกันแต่ว่ามันสีเหลือง
พอเราเอาเหี้ยไว้ใส่
ไม่เลย
เฮียเฮาพูนอยู่ผมบักเวียนเอาไว้ทาบอยู่เทียนเฮา
ว่าสิมาขุดอัน มาบัวเมื่อแต่ก็บ่ได้มา
ที่ไปขุดแบบไหน
ไปบอกแล้วมาเสือกอยู่
พุดใส่ มันมาแช่น้ำ
เนี่ยขุด แคมๆเนี่ยเมื่อนั้นหนูมาขุดอันได้อัน
หัวบัว
ถุงนึง
ขุดดูเฮ้ยขุดมาเชื่อมกินดู
นั่นล่ะ เพิ่นน่ะเว้าอยู่นั่นว่าเงือดไหลมันลงมาหยังเพิ่นเอาได้จังไดผู้ใดไม่ยังหูจักหม่องเอา